มาปุ๊บอ่ะพอวิ่งเข้ามาถึงเราปุ๊บอ่ะเราก็ปืนจ่อให้นั่งลง มาทำไมมาจากไหน
อืม
พี่ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยประมาณนี้ผู้ชายนะบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าที่ช่วยด้วยช่วยด้วยประมาณนี้
อืม
ไส้ไหลออกมาเลย
คือไส้ออกมากองข้างนอก
อืม
แต่ไส้ไม่ขาด
อืม
โอ้ถ้าขาดตาย
แต่หนังขาด
อ๋อ
หนังออกมาขาดแล้วก็มีผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนะ
โอ้
พันมา
ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งมันก็ จับไส้ยัดเข้าไปแล้วมันก็เอาผ้าขาวม้าพัน
พันรัดไว้
แล้วก็ก่อกองไฟแล้วก็ให้พี่ไปตาม
อืม
แล้วพี่ก็โอ้โหกูจะไปทำยังไงได้วะเนี่ยนักเที่ยวกูก็อยู่นี่ก็เลยบอกว่า
รอ
ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจำพิกัดได้ไหมมันบอกว่าได้ครับ ก่อไฟไว้ไหมก่อครับแล้วใครอยู่ด้วยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่เฝ้าอยู่ประมาณโอเคอย่างนั้นไม่เป็นไรไส้ขาดไหมก็เลยถามรายละเอียดหมดทุกอย่างเลย ก็วิ่งออกมา เส้นทับสูง พี่ต้องรีบวิ่งขึ้นมาหน่วยที่นี่เพื่อที่จะขึ้นวิทยุบอกเอาไปเอากำลังพล
อืม
อืม
แล้วเคสนั้นโดนจับไหม
ก็
โดน
เขาก็แบบว่าก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำคดีครับคือเราก็ไปช่วยเขาแต่ถามว่า
ก็บาดเจ็บถือว่าเขาก็บาดเจ็บไปแล้วโดนโทษตาม
เราก็ได้แต่สอบถามว่ามาทำอะไร
อืม
มาทำอะไรทำไมถึงมามันก็พูดตรงๆนั่นแหละว่ามันมาหาไม่หอมประมาณนั้นพอดีผมเห็นพี่แล้วผมก็วิ่งตามพี่เลยประมาณนั้นว่าเพื่อนผมบาดเจ็บอยู่ข้างใน
คนที่ไหนครับเนี่ยอันนี้คนที่ไหน คนไซต์ คนพื้นที่หรือว่าจากที่อื่น คนพื้นที่หรือคนจากที่อื่น
คนในพื้นที่
อ๋อถ้ารู้เส้นทางต้องรู้พื้นที่
โอ้แต่แถวนี้ไม้หอมมันเยอะใช่ไหม
ใช่
ถ้ารู้เส้นทางก็ต้องคนในพื้นที่
ใช่
แต่เคสนั้น
คือมันปิดยังไงปิดปึ๊บเดียว
คงจะหลบมั้งผมว่า
แต่ไส้ไม่แตกไส้ไม่ขาดแต่หนังมันขาดออกมาแล้วไส้กรองออกมาเลย
ผมก็ต้องเขา ปลายเขามันแหลมมากนะ
ก็ใช่
เจอปลายเขามันแหลมมาก
ก็นี่ไง แต่อย่างที่ว่า
แล้วอย่างถ้าเคสพานักท่องเที่ยวไปเดินกันแล้วก็จะกันจะทำไงนะเคยเจอไหมมีเคสนี้ไหมทับตุงอ่ะ
นะ เจอก็เจ
เจอบ่อยใช่ไหม
แล้ว
อบ่อย
มันถอยให้เราถอยก่อน
มีแต่เราหลบมันมาทีนึง50อย่างเงี้ยเขมรนะ
โอ้ย
มันไม่มีกระทิงโทนเหรอนะถ้าเจอ่
ไม ไอ้นี่น่ะ
กระทิงที่นี่เป็นกระทิงฝูง
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ไอ้กระทิงนี่มันจบไปแล้วแต่ถามว่าครั้นี้ถ้าเราเจอเขมรเยอะๆเนี่ย
คน
ลักลอบขึ้นมาทำไมเราจะทำยังไง
อ๋อ
ตรงนี้มันติด
เออ
5 ต่อ 50
เขมรเลย
เออ
อืม
อ๋อมันติดชายแดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
5 ต่อ
เออ
50
นะทำไมอ่ะ
แล้วมีแบบสนที่กำลังกับทหารอะไรอย่างงี้ไหม
ก็เมื่อก่อนเนี่ยก็ส่วนที่กำลังนะคือมันจับไม่ไหวมันเยอะ
เออเยอะ
มึงขึ้นกูลงมึงขึ้นกูลง
เออ คนจ้องจะเอากับคนเฝ้ามันต่าง
อืม
ใช่
มันความระวังมันต่างกันนะ
โอ้โห จนบอกว่าลูกเมียบอกให้ลาออกอะคิดดูเอาถึงขนาดนั้นนะ
อันตรายมากงานอยู่กับชีวิตเลย
อืม
นั่นแหละ มาบอกว่าไม่ไหวก็ลาออก ไม่ไหวลูก
เอานะอย่าออกสวัสดิการมี
ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้สวัสดิการ
เฮ้ย คนอื่นทำได้
ใช้ดิเต็มที่เลยด้วย
เรา
<laughs> ใช้เต็มเลย
ต้องสู้ให้ได้ถึงที่สุดนั่นแหละก็เลยว่าไง
อย่างน้านี่เงินเดือนกี่หมื่นครับ
ฮะโอ้ยเมื่อก่อนนี้เงินเดือนมันถือตอนปี55ตอน ไม้ประยงมันมาเริ่มเข้าในประเทศไทยเนี่ยก็ตอนปี55นะที่นี่
ที่